ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Review ช่องที่จะพาคุณไปพบกับข้อมูลล่าสุดในโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ BMW X7 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก SUV หรูที่ยังคงยืนหนึ่งในด้านสมรรถนะ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีสำหรับผู้ที่กำลังมองหาประสบการณ์การขับขี่ระดับพรีเมียมที่มาพร้อมดีไซน์โดดเด่นและนวัตกรรมล้ำสมัย รุ่นนี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม BMW X7 ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาความเป็นเรือธงของตระกูล SUV ของ BMW ด้วยบุคลิกที่แข็งแกร่งและสัดส่วนที่สง่างาม ดีไซน์ด้านหน้านั้นถูกปรับให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น กระจังหน้าไตคู่มีความทันสมัยและเรียวยาวกว่าเดิม ขนาบด้วยไฟหน้าเลดแบบ Adaptive ที่มีเส้นสายบางเฉียบและล้ำอนาคต ฝากระโปรงมีความโค้งนูนและโป่งซุ้มล้อดูทรงพลัง รายละเอียดโครเมียมและเส้นสายหรูหราเสริมความพรีเมียม ส่วนด้านท้ายก็สะกดทุกสายตาด้วยไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่พาดยาวเข้ามาบริเวณฝาท้าย พร้อมกันชนดีไซน์สปอร์ต เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร BMW X7 ต้อนรับคุณด้วยความหรูหราทันสมัย รายละเอียดทุกอย่างถูกออกแบบอย่างประณีต ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งหนังแท้ไม้จริงและอลูมิเนียมแท้เบาะนั่งรองรับผู้โดยสารได้ หก หรือ เจ็ด ที่นั่งขึ้นอยู่กับการจัดวางทุกที่นั่งเน้นความสบายสูงสุดมาพร้อมระบบปรับอากาศแบบหลายโซน เบาะนั่งมีทั้งระบบอุ่นเย็นและฟังก์ชันนวดหลังคากระจกพาโนรามิกขนาดใหญ่ทำให้ห้องโดยสารโปร่งสว่าง ขณะที่ไฟ ambient light เพิ่มบรรยากาศผ่อนคลายอีกทั้งยังมีระบบเก็บเสียงที่ดีเยี่ยมทำให้เงียบสงบตลอดการเดินทาง เทคโนโลยีใน X เจ็ด รุ่นใหม่นี้ถือว่าล้ำสมัยที่สุดของ BMW แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอโค้งคู่ที่รวมทั้งมาตรวัดดิจิทัลและระบบ iDrive เวอร์ชันล่าสุดใช้งานได้ทั้งแบบสัมผัสคำสั่งเสียงและการเคลื่อนไหวมือรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ระบบนำทาง เอ อาร์ ทำงานร่วมกับกล้องแบบเรียลไทม์ด้านเครื่องเสียงก็มีให้เลือกทั้ง Harman Kardon และ Bowers and Wilkins Diamond Surround Sound ให้เสียงคุณภาพระดับคอนเสิร์ตผู้โดยสารตอนหลังก็เพลิดเพลินได้ด้วยจอความบันเทิง พอร์ต ยู เอส บี ซี และแท่นชาร์จไร้สายครบครัน สมรรถนะการขับขี่คือจุดแข็งของ BMW มาโดยตลอด X เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเทอร์โบและเครื่องยนต์ วี แปด สำหรับผู้ที่ต้องการพลังสูงสุด ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะที่ตอบสนองนุ่มนวลและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive มอบความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางทุรกันดาร ช่วงล่างถุงลม Adaptive Air Suspension ช่วยปรับตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความสปอร์ตตามแบบฉบับ BMW ด้านความปลอดภัย X เจ็ด จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีผู้ช่วยการขับขี่ล่าสุด เช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลนระบบตรวจจับจุดบอดระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและ Traffic Jam Assist ระบบจอดอัจฉริยะพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ก็ช่วยให้การจอด SUV คันใหญ่กลายเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังมีระบบกึ่งอัตโนมัติในการขับบนทางด่วน มอบประสบการณ์การขับขี่แห่งอนาคตให้กับผู้ใช้ เรื่องความอเนกประสงค์ BMW X7 ก็ทำได้ดีเยี่ยมพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางและสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดสะดวกมีช่องเก็บของเล็กใหญ่ทั่วห้องโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว ใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่การเดินทางธุรกิจรุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกความต้องการ อีกทั้งยังมีระบบไฮบริดที่ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษ การขับขี่ของ BMW X7 ปี สองพันยี่สิบหก มีทั้งความมั่นคงและความคล่องตัว พวงมาลัยคมแม่นยำช่วงล่างซับแรงสะเทือนได้ดีโดยไม่เสียอรรถรสในการขับ ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายแบบ เช่น Eco Comfort Sport และ Adaptive เพื่อปรับตามสภาพถนนและอารมณ์ในการขับขี่ การเป็นเจ้าของ BMW X7 ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การได้ SUV หรูหนึ่งคัน แต่เป็นการสะท้อนถึงรสนิยมความสำเร็จและการใช้ชีวิตที่เหนือระดับมันรวมเอาความเป็นรถเก๋งหรูรถสปอร์ตและรถครอบครัวเข้าด้วยกันในหนึ่งเดียว หากคุณกำลังมองหา SUV ระดับ High-End BMW X7 ปี สองพันยี่สิบหก ควรอยู่ในลิสต์แรกของคุณเพราะนี่คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสไตล์ สมรรถนะความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย นี่คือการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ BMW X7 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ทั้งดีไซน์สมรรถนะความสะดวกสบายความปลอดภัยและนวัตกรรมต่างๆ ช่อง New Car Review ของเราจะพาคุณไปพบกับข้อมูลเชิงลึกของรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลก เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจเลือกซื้อรถได้อย่างมั่นใจ ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมกดติดตามช่อง New Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากเรา